การที่ ได้ทำความเจริญ หรือความสุข แก่ประเทศชาติและประชาชนนั้น มิได้ เป็นงานของผู้หนึ่งผู้ใดที่จะปฏิบัติได้ ต้องร่วมมือกัน ผู้ใดมีความรู้ทางใด ก็ควรจะใช้ความรู้หรือความสามารถนั้น เพื่อ สร้างความมั่นคง ถ้ามีหลายคน ที่มีความรู้อย่างเดียวกัน ก็ต้องร่วมมือกัน บางคนมีความรู้เหมือนกันแต่ความเห็นต่างกัน ดังนี้ก็จะต้องปรึกษากัน มากกว่าที่จะเถียงกัน คือคำว่าปรึกษากับ คำว่าเถียงนี่มันต่างกัน คำว่าเถียง ใช้แต่อารมณ์ ทำกับปรึกษาใช้ปัญญา ถ้าสามารถที่จะใช้ปัญญา ปรึกษากัน จะได้คำตอบ เพราะว่าความจริงนั้น มันมี อันเดียว ความเท็จมีหลาย หรือทางที่ผิดมีมากมากมาย แต่ความจริงทางที่ดี ส่วนมากก็มีทางเดียว ที่จะ สามารถ ที่จะนำพาสู่ความสำเร็จ